บทที่สิบสี่ ธรรมชาติเจ้าเอย บทนี้ชวนให้รัก ช่วยปกปักธรรมชาติไว้ ป่างามธารน้ำไหล สัตว์น้อยใหญ่ ล้วนเปรมปรี ประโยคเพื่อสื่อสาร ความต้องการชัดถ้วนถี่ บรรยายได้ความดี นับว่ามีจินตนาการ ทั้งหมด พร้อม เล็ง ยิง พอสิ้นเสียง พี่เอกผู้นำกิจกรรมค่ายลูกกระสุนดินจากหนังสติ๊ก ก็ลอยไปตามทิศทางที่เจ้าของเล็งทันที ตามด้วยเสียง เพี้ย เพี้ย เมื่อหนังยางกระทบง่ามไม้ เด็กๆทั้งชายหญิงจำนวน ยี่สิบ คน มาเข้าค่ายของชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ระยะเวลาสามวันสองคืน มีพี่เอก พี่ดำ พี่อ้วน พี่เอ๋ และพี่น้อย เป็นผู้คอยดูแล กระสุนดินที่เด็กๆยิงไปนั้น คือดินเหนียวซึ่งผสมห่อเมล็ดพันธุ์ไม้ ปั้นเป็นก้อนกลมขนาดนิ้วโป้ง ตากให้แห้งก่อนจะนำมายิง เมล็ดพันธุ์เหล่านี้เป็นพวกไม้ยืนต้น เช่น แค สัก หว้า มะขาม มะขามป้อม อื่นๆ วิธีการที่เด็กๆทำ เป็นการปลูกป่าอีกวิธีหนึ่ง บางพื้นที่อาจไม่เหมาะที่จะให้คนเข้าไปปลูกด้วยตนเอง การยิงกระสุนดินไปยังพื้นที่ที่ต้องการแบบนี้ เมื่อฝนตกลงมา ดินเหนียวที่ห่อหุ้มจะอ่อนตัว ต้นอ่อนจะงอก และกลายเป็นต้นใหญ่ต่อไป เด็กๆจำไว้นะ กระสุนดินเหนียวนั้น ควรจะใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ และสร้างสรรค์อย่างนี้ ไม่ใช่ทำลาย เพราะฉะนั้นจะเอาไปยิงนกหรือเล่นยิงกันเองไม่ได้เด็ดขาดรู้ไหม พี่เอกอธิบายพร้อมทั้งกำชับ อ้าวเด็กๆ เตรียมเอาผ้าพันขาได้แล้ว เราจะเดินป่าไปศึกษาธรรมชาติของพืชและสัตว์กันอีก เสียงพี่อ้วนออกคำสั่ง เด็กๆรู้หน้าที่ รีบรับผ้าผืนกว้างประมาณหนึ่งคืบ ยาวประมาณหนึ่งเมตร เป็นผ้าเนื้อแน่น มาพันขาให้ผ้าซ้อนเหลื่อมกัน ทับส่วนที่หุ้มข้อของรองเท้า ขากางเกง พันจนถึงหัวเข่า ผูกผ้าให้แน่น เพื่อป้องกันทาก ซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่ตามพื้นดินในป่าดิบชื้น ขนาดลำตัวเท่าเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ยาวประมาณหนึ่งนิ้ว มันจะดีดตัวมาเกาะขาคนเพื่อดูดเลือดกิน พวกพี่ๆจะเน้นให้เด็กๆเดินตามทาง การเดินออกนอกทาง นอกจากจะเหยียบย่ำต้นอ่อนของพืชที่กำลังเจริญเติบโตแล้ว อาจไปเหยียบย่ำสัตว์เล็กๆ เช่น มด แมลง หนอน ที่กำลังหากินอยู่ตามพื้นดิน ซึ่งสัตว์เหล่านี้เป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ แม้แต่ปลวกซึ่งเป็นสัตว์อันตรายที่ทำลายบ้านเรือน แต่เมื่ออยู่ในป่า จอมปลวกและตัวปลวกกลับมีประโยชน์ เพราะตัวปลวกช่วยย่อยสลายเนื้อต้นไม้ที่หักโค่นให้กลายเป็นดิน เมื่อนกมาถ่ายมูลบริเวณนั้น เมล็ดพืชที่ติดมาจะเจริญงอกงามได้ดี การเดินป่าเป็นกลุ่มต้องมีระเบียบวินัย เชื่อฟังผู้นำ มิฉะนั้นอาจเกิดอันตรายได้ ไม่พูดคุยหรือส่งเสียงดัง ทุกคนต้องเงียบสงบ เคลื่อนที่ไม่ให้เกิดเสียง มีสายตาที่ว่องไว เพื่อจะได้เห็นความเป็นอยู่ของสัตว์ตามธรรมชาติจริงๆ ใครคนหนึ่งจามออกมาอย่างไม่ตั้งใจ ทำให้นกเล็กๆกลุ่มหนึ่งบินพลูออกมาจากพุ่มไม้ ก่อนจะบินหายไปพวกพี่ๆชี้ให้น้องๆแหงนหน้าดูต้นไม้โดยรอบ ที่คาคบมีกล้วยไม้ป่ากอใหญ่เกาะอยู่ กำลังออกดอกสะพรั่ง บางกอสีเหลือง บางกอสีเหลืองปนขาว บ้างเป็นสีน้ำตาลลายจุด สีชมพูก็มี สวยเหลือเกิน มนุษย์เท่านั้นที่จะช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติที่แสนสวยนี้ให้คงอยู่ตลอดไป เด็กๆหยิบกล้องส่องนกขึ้นมา ใครที่ไม่มีกล้องก็แบ่งปันกันดูโน่น นกเดินดงหัวสีส้ม ตัวป้อม ปากยาว ขายาว หัวและด้านล่างลำตัวมีสีส้มสด ด้านบนลำตัวมีสีเทาอมฟ้า นี่ นกจาบเคราน้ำเงิน มีขนปกคลุมตัวสีเขียว แต่มีขนปุยสีน้ำเงินที่คอและอก ท้องมีสีเหลืองอ่อน มีขีดประใหญ่สีเขียว ถ้าไม่ได้เห็นกับตา คงนึกไม่ถึงว่า นกเป็นสัตว์โลกที่สวยงามจริงๆ นกขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ลำตัวสีดำ ปลายหางสีขาว จะงอยปากใหญ่ มีถุงหนังใต้คอ ตีปีกดังพึบพับ บินผ่านไปพร้อมทั้งส่งเสียงร้อง เอิกเอิก เอิกเอิก ดูเป็นนกอารมณ์ดี นกเงือกกรามช้าง เสียงพี่เอ๋บอก มันคงออกไปหาอาหารมาเลี้ยงแม่นกและลูกนก พวกพี่ๆชี้ให้เด็กๆดูที่คบไม้สูงต้นหนึ่ง ไม่มีรังนก แต่พี่เอ๋บอกว่า ตรงนั้นมีโพรงใหญ่เป็นรังของนกเงือก เอ มันเข้าไปอยู่ได้อย่างไรครับ โพรงแค่นั้น เด็กคนหนึ่งถาม อ๋อ แม่นกมันเข้าไปกกไข่ พ่อนกก็จะเอาดินมาปิดรัง แม่นกจะไม่ออกมาเลย จนกว่าลูกนกโตพร้อมจะบินได้ พ่อนกจึงต้องทำงานหนัก คือต้องหาอาหารให้ทั้งแม่และลูก พี่เอ๋อธิบาย โอ้โห ดีจังเลย แต่เอ ถ้าพ่อนกตาย แล้วแม่นกกับลูกนกจะทำอย่างไรล่ะครับ เด็กอีกคนหนึ่งถาม นี่แหละคือปัญหา ถ้ามีใครยิงพ่อนกตาย ก็เท่ากับฆ่านกทั้งครอบครัวเลยแหละ พี่เอ๋ตอบ น่าสงสารจังเลย เด็กอุทานพร้อมๆกัน เราจึงไม่ควรยิงสัตว์ในป่า เพราะนอกจากจะทำร้ายชีวิตสัตว์ตัวนั้นแล้ว อาจเลยไปถึงครอบครัวของสัตว์เหล่านั้นด้วยจริงไหม จริงครับ จริงค่ะ เราไม่ควรทำลายชีวิตสัตว์ในป่าแม้แต่ตัวเดียว เด็กๆรับคำ นกมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลธรรมชาติ นกจะช่วยกำจัดแมลง หนอน หรือศัตรูพืชอื่นๆ ช่วยในการแพร่กระจายพันธุ์พืช และที่สำคัญ นกเป็นตัวบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของป่าด้วย เด็กๆเคลื่อนขบวนไปริมลำธาร มีก้อนหินใหญ่น้อยระเกะระกะใต้ต้นไม้ใหญ่ เหมาะสำหรับนั่งพัก ส่องกล้องดูนก หรือวาดรูปนก เด็กๆโชคดีไม่มีใครถูกทากกัดเลย คงเป็นเพราะพันผ้าป้องกันอย่างดี พี่ๆชวนให้เด็กๆนั่งพัก แล้วจู่ๆน้องข้าวฟ่าง สมาชิกตัวเล็กสุด ก็พูดขึ้นมา ข้าวฟ่างจะเลี้ยงนก หา หืม เหรอ เสียงอุทานมาจากผู้คนโดยรอบ ทำนองค้าน ไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิด ข้าวฟ่างไม่ได้เอานกมาใส่กรงเลี้ยง แต่ข้าวฟ่างจะซื้ออาหารมาเลี้ยงนกต่างหาก แบบที่บ้านคุณตาทำ คุณตาจะหว่านอาหารให้นกกลางลานหน้าบ้าน ที่หน้าบ้านตั้งอ่างดินใส่น้ำไว้ให้นกมาอาบและกิน แค่นี้นกก็มาเยอะแยะแล้ว เพราะที่บ้านของข้าวฟ่างไม่ใช่ป่า มีต้นมะม่วงอยู่สองต้นเท่านั้นเอง แล้วข้าวฟ่างรักนก อยากให้นกมาอยู่ที่บ้านบ้าง แล้วที่บ้านข้าวฟ่างมีแมวกับหมาหรือเปล่าล่ะ พี่ๆซัก แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะคะ ข้าวฟ่างชักงง อ้าว ก็หมากับแมวมันชอบจับนกนี่ แทนที่จะเลี้ยงนกไว้ดูเล่นสวยงาม กลับต้องมาเลี้ยงนกให้เป็นอาหารหมากับแมวนะสิ เสียงพี่ๆหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ที่แหย่ให้น้องข้าวฟ่างตัวเล็กงงกับคำถามได้ แล้วพี่อ้วนก็สอนให้น้องๆท่องกลอนพร้อมๆกัน ธรรมชาติเจ้าเอย สุดเอ่ยพรรณนา ต้นไม้ใบหญ้า สัตว์ป่ามากมาย อยู่กลางพงไพร เย็นใจเย็นกาย โปรดอย่าทำลาย ภายหน้ายั่งยืน อ่านเสริม โลกแสนสวย ชีวิตแสนสุข โลกแสนสวย ดินฟ้าและป่าไม้ ผลิดอกใบมากมีหลากสีสัน สวนไม้ผลนานาสารพัน เก็บกินกันเอร็ดอร่อยไม่น้อยเลย ชมช่อเอื้องอร่ามตาบนคาคบ สอยตะขบมะขามป้อมอย่ายอมเฉย ฟังเสียงนกทักทายคล้ายคุ้นเคย นกเงือกเอ๋ยเลี้ยงลูกพันผูกนัก ลำธารใสไหลผ่านละหานหิน หล่อเลี้ยงดินอันอุดมชมพืชผัก ทั้งสัตว์เลี้ยงแมวหมาช่างน่ารัก จงประจักษ์คุณค่าอย่าทำลาย รวมทะเลลมฟ้าบรรยากาศ ธรรมชาติกับชีวีมีความหมาย คนพึ่งพาอาศัยทั้งใจกาย ป่าวอดวายเราก็ดับกับความแล้ง ถ้าสัตว์ป่าสูญพันธุ์มันน่าเศร้า ถ้าขุนเขาดินเดือดน้ำเหือดแห้ง เมื่อนั้นโลกสิ้นสลดชีพหมดแรง ส่อแสดงความวิบัติชัดเจนแท้ ธรรมชาติเจ้าเอยเจ้าสั่งสอน ให้มนุษย์สังวรก่อนเกินแก้ ต้องสงวนรักไว้ใฝ่ดูแล สร้างสรรค์แก่โลกนี้ที่เราครอง